นี้ได้เวลาเป็นเหมาะสมแล้วผม ขอเปิดศูนย์ปฏิบัติการ
เป็นการปฏิบัติการสนับสนุนเครื่องมือเครื่องใช้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแก่อปท.ในพื้นที่อำเภอแม่สายและพื้นที่อำเภอใกล้เคียง 3. เพื่อเป็นจุดบริการประชาชน อำนวยความสะดวกด้านการจราจร และตลอดจนแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงราย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการ ความปลอดภัยทางถนนของเทศบาลตำบลแม่สายในช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2566 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ทแม่สาย กับกองร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนที่327ท่านท้องถิ่นอำเภอ ท่านผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่3ท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน เป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศบาลตำบลแม่สายช่วงที่ เพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้บาดเจ็บ และจำนวนผู้เสียชีวิตให้น้อยลงเมื่อเทียบกับเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา การดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุ ครับและในโอกาส
2565 ถึงวันที่ 4 มกราคม พศ 2566 รวม 7 วัน เพื่อบูรณาการการดำเนินงาน
พวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนเช่นนี้มาทุกฤดูกาลนะครับในห้วง1 ปีก็ปีละ 2-3 ครั้งตามเทศกาลนะ พวกเราทราบดีว่าปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุนะมันมีอยู่4เรื่องนะ4ปัจจัยด้วยกันคนนะ ไม่ว่าจะผู้ร่วมเดินทางหรือผู้ขับขี่ นะ ห่วงเวลาการเกิดอุบัติเหตุพวกเราก็ทราบดีนะจะเกิดในช่วงหัวค่ำ ช่วงที่คนเกิดกลับ เลิกงานกลับบ้านนะ ทั้งช่วงตอนเย็น ช่วง3 ทุ่ม นะ3 ทุ่มก็มีคนออกเวรออกกะต่างๆและอีกช่วงหนึ่งช่วงเทศกาลก็คือปีนี้รัฐบาลไม่ได้งดจัดกิจกรรมนะครับจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ได้ตามปกติสถานบริการก็เปิดได้ตามปกติ แต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเกิดในถนนสายรองเป็นส่วนใหญ่ นะเพราะฉะนั้น <coughs> การทำงานขอให้ท่านได้ทำงานให้ตรงตามบริบทในพื้นที่และตามห้วงเวลา ที่เกิดอุบัติเหตุ จุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุ จุดไหนที่ขาดกำลังคนควรจะจัดคนไปเสริม ไม่ใช่มานั่งเฝ้าเต็นท์อยู่ นะอันนี้ไม่พึงประสงค์ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในความเสียสละ ทุกภาคส่วนนะที่เราจะต้องถือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมาดูแล รวมทั้งอาสาสมัครนะฮะ ที่เป็นจิตอาสานะ เรา ดูแลเพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยให้มากที่สุด รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ของเรา ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ณ ด่าน เทศบาลตำบลเวียงพางคำ ในวันนี้ครับ ศูนย์อำนวย การความปลอดภัยทางถนนกำหนดให้มีการป้องกันและลดอุบัติชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ตามนโยบายของรัฐบาล มุ่งเน้นลดปัจจัยเสี่ยงจากคน ยานพาหนะ ถนนและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน โดยส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามีบทบาท ว่าด้วยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน พ.ศ. 2554 บัดนี้
ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2566 ณ ด่านตรวจหน้าเทศบาลตำบลเวียงพางคำ ณ บัดนี้ ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีเป้าหมายที่สำคัญเพื่อการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เพิ่มความปลอดภัยลด ขออนุญาต